สวัสดีลูกค้าร้าน Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะแอดมินจะพาไปดูวิธีการเช็คโค้ด Clear Code ของรถฮาร์เลย์เดวิดสันค่ะ
โอเคครับ เริ่มต้นนะครับ กดตรงเครื่องหมายวงกลมนี้นะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็กด Run on โอเคครับ มันจะขึ้นเป็นหน้าจอนี้มาให้นะครับ เราก็กดปุ่มวงกลมเนี้ยไปเรื่อยๆ อันแรก อี ซี เอ็ม ถ้ามันขึ้นตัว N นี่คือ no คือไม่มีโค้ด กดไปเรื่อยๆ มันจะเป็น บี ซี เอ็ม Y yes เนี่ย อันนี้คือมีโค้ด เราอ่าเราทีแรกเรากดไปก่อนนะครับ ว่าตัวไหนมีโค้ดขึ้นบ้าง อ่า คันนี้มีอันเดียวนะครับ คือ บี ซี เอ็ม พอเวลาเราเจอโค้ดปุ๊บ เรากดตรงวงกลมเนี้ยค้างเข้าไป พอเวลากดเข้ามาปุ๊บ อันนี้เราจะกดเลื่อนไปก่อนนะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่โค้ด อันนี้ บี หนึ่ง บี สองหนึ่งห้าหนึ่ง บี สองหนึ่งห้าหก สองโค้ดเนี้ยเป็นโค้ดที่มาจากการที่ติดตั้งไฟเลี้ยวแต่งนะครับ อ่ะผมกดให้ดู ไฟเลี้ยวแต่งเป็นอย่างนี้ครับ ค่าโอห์มของหลอดมันไม่เท่ากับค่าโอห์มหลอดเดิมโรงงานนะครับ มันเลยทำให้โค้ดขึ้น วิธีการเราเคลียร์ เรากดตัวนี้ค้าง หน้าจอจะขึ้นเคลียร์ พอเวลาเราปิด เปิดเช็คโค้ดใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ก็คือ no หมดแล้ว ก็คือไม่มีโค้ดขึ้น คือหลาย ๆ อย่างที่เรา install เพิ่มขึ้นมา เราใส่เพิ่มมาเนี่ย มัน มันไม่ใช่ค่าเดิมโรงงาน มันก็จะขึ้นได้ เราแค่กดเคลียร์ มันไม่มีปัญหาอะไร อ่า ร้ายแรงกับตัวรถครับ
หรือว่าถ้าตัวโค้ดอะไรที่ขึ้นมานะคะ ลูกค้าสามารถถ่ายโค้ดส่งมาให้แอดมินเช็คได้ว่าโค้ดนั้นเกิดจากอะไรค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย